สวัสดีครับ เอฟ ซี แฟนช่องทุกท่านทุกคนครับที่ติดตามรับชมอยู่ทางช่อง YouTube ข่าว ไทบ้านครับ วันนี้เบื้องภาพบรรยากาศ ท้องไร่ท้องนาบรรยากาศ อากาศ อันบริสุทธิ์ชิวๆครับ แต่ว่าจากลมแห้งเนาะ ลมแรงไปหน่อยนึง ลมแรงหรือลมฝน หรือจะเป็นลมอะไรก็ไม่รู้นะครับ ฟังเสียงวู้วู้วู้ ต้นไม้ขนาดใบบ่ใครมีก็ยังดัง ดังสวดสวดเลยครับ ครับบรรยากาศนี่ เปิดหน้าต่างก็ เย็นดี ครับเปิดหน้าต่างนะอยู่ก็เย็นดี แต่ก็สิมีเสียงรบกวน นะครับเวลา เฮ็ดคลิปนะครับเวลาทำคลิป นี่แหละสาเหตุที่พ่อเฮงมักสิ ปิดหน้าต่าง แล้วก็ออกไปนั่งข้างนอกบ่ได้ครับมีแต่เสียงรบกวน ต้องเข้าในห้องอย่างเดียว เวลาที่พ่อเฮงได้ทำคลิปแนวทาง ก็จะเป็น รูปแบบที่อยู่ในห้องนะครับ คันบ่ซั้นก็ออกพื้นที่ไปสัมภาษณ์ เอฟ ซี จังซี่ก็ ทางบ้านพ่อเฮงนี่ก็ไปยากจังน้อยนะครับ เพราะว่าช่วงนี้เป็นฤดูการตัดอ้อยนะครับ คนก็สิบ่ใครอยู่บ้านคันอยู่ก็อยู่ยามแลง นะครับ ยามเช้าก็ไปแต่เช้า ยามแลงก็มาค่ำนะครับ อุปสรรค บ่ใครได้ไปสัมภาษณ์ข้างนอก มีแต่โทรเอานำกันโลดโทรส่งตัวเลขแนวทางโชคลาภให้กัน เป็นส่วนมาก ครับ อ่ะ มื้อนี้ก็ มาตามแนวทาง โชคลาภของเพื่อนบ้านนะครับมื้อนี้พ่อเฮงสิพาข้ามโขงไปตำลาวนะครับ ตำลาวมื้อนี้ จะ นำเสนอของพ่อวันทานะครับ ของพ่อวันทา พี่น้องก็เคยสิเห็น ผลงานของเพิ่นหลายเทื่อแล้วล่ะ ของพ่อวันทาโชคดีกันหลายครั้งหลายคราว แต่ว่าเพิ่นก็เวลาเพิ่นก็บ่ใครมีนะครับ บางงวดก็บ่ได้ให้ บางมื้อบ่ได้ให้บางมื้อก็ได้ให้ แนวทางนะ บางเทื่อเพิ่นบ่ได้ส่งมาพอเห็นก็รออยู่ก็เอ้าบ่เพิ่นบ่ได้ส่งมาก็ ก็ต้องปล่อยของผู้อื่นไปสินะครับ แต่ว่ามื้อนี้พอเห็นเบิ่งแล้วเห็นของเพิ่นมาแล้วนะครับ เดี๋ยวมาเบิ่งมาชมนะครับแนวทางของพ่อวันทา นะครับของเพื่อนบ้าน ในมื้อนี้อ่ะปิดหน้าต่างไว้นะครับ แต่บ่ซั่นก็สิมีเสียงลมรบกวน พ่อเฮงขออนุญาตนะครับ ปิดหน้าต่าง เพื่อจะ พามาเบิ่งแนวทาง ของพ่อวันทาครับ สำหรับแนวทางของพ่อวันทา วันนี้มาแล้วนะครับ เพิ่งจะส่งมาเมื่อวานนี่ครับ วันนี้วันที่ยี่สิบนะครับเนาะ เพิ่นให้สามตัวมานำครับ สามตัวที่มีสิทธิ์ออกมาได้ก็คือ มาที่นี่เพิ่นให้สามตัวมาซี่นะครับให้สามตัวมาซี่ บัดที่นี่เพิ่นสิตัดเป็นสองตัวนะครับบัดที่นี่สองตัวบนสองตัวล่าง นะครับ พี่น้องท่านผู้ชมก็เบิ่งนะครับเด้อพิจารณาเบิ่ง นะครับ ช่องนี้สิเป็นบนนะครับ เดี๋ยวพอเฮงสิตีตารางให้นะครับ ช่องนี้สิเป็นบน บนนี้เพิ่นสิให้มาหาเจ็ดนะครับ ตัวนี้เพิ่นก็สิให้ เจ็ดเก้า นะครับ ตัวนี้ก็ให้หกเจ็ด ตัวนี้ก็สิให้ สองห้า อ่าเพิ่น เพิ่นแยกมาให้เลยนะครับ บัดที่นี่ตัวนี้ เป็นล่างนะครับ ล่างก็จะเป็นสองห้า ตัวนี้ก็จะเป็น หกเจ็ด ตัวนี้ก็จะเป็นสี่หก ตัวนี้ก็จะเป็นแปดสอง นะครับ เนี่ยเพิ่นให้มาแบบนี้นะครับเด้อ <coughs> อ้าวมันบ่เที่ยง นี่เพิ่นให้แบบนี้นะครับ ช่องหนึ่งบนช่องหนึ่งล่างครับอันนี้สามตัวนะครับทางพี่ฟังพี่ฟังพี่สามตัว ตรงกลางนี่เป็น สองตัวบน ฝั่งนี้เป็นสองตัวล่างนะครับ ตำเล้าของพ่อวันท้าด้วยครับเด้อ พี่น้องแคปหน้าจอ ไว้เถอะเบิ้งนะครับ เก็บข้อมูลไว้สักก่อนก็ได้ เอาบ่ต้องเฝ้าก็ได้นะครับเบิ้งงวดต่อไปก็ได้ แนวทางโอ้ยข้างนอกนี่ลมแห้งคักเนาะครับเนาะ คุณ ท่านได้เซาอยู่ เอาให้พี่น้องท่านผู้ชมอยู่ดีมีแห้งให้โซกๆกันมาเด้อครับเด้อ <coughs> กับแนวทางของพ่อวันท้าครับ ตำลาวเย็นนี้ ขอให้โชคดีเด้อนะครับอ่ะแคปเอาไว้ครับ เฮงๆรวยๆครับผม แต่มาพบพ้อกันในคลิปหน้าครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ